สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านบ้านอุ๋ย channel คือเก่า มื้อนี้พามาเลาะนี่แหละครับ แปลงข้าว สวนข้าว แปลงข้าว นาข้าวสันดอกเว้ยนอ ข้าวกำลังออกฮวงครับผม โอ้ย ข้าวเพิ่นคืองามแท้ครับ อยู่ข้างทางครับ พอดี อ่า สิขับรถไปทำธุระแถวๆบ้านหมู่บ้านข้างเคียงนี่แหละครับผม พอดีมาพ้อไร่ข้าวเพิ่นนะครับ โอ้ย งามหลายครับ เป็นภาพที่สวยงามครับผม ข้าวกำลังออกฮวงครับผม มาลักขะ อ่า มาลักถ่ายนาข้าวเพิ่นครับ บรรยากาศตามบ้านๆ บ้านนอกบ้านนาของเราเนาะครับ อันนี้เพิ่นเพิ่งกู้มันออกไปหว่างบ่กี่มื้อนี้เนาะครับผม แปลงนี้เพิ่นกู้มันออกไปหว่างบ่กี่มื้อนี้แล้วเพิ่นก็ได้ทำการไถกลบ ไถกลบหญ้าไว้นะครับ ตากดินไว้ อันนี้เดี๋ยวมาตามเบิ่งเนาะครับว่าเพิ่นสิปลูกหยังต่อ แต่ว่าเพิ่นปลูกมันก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ แปลงนี้ อันนี้อยู่เข้ามาในซอยบ้านนะครับ เรียกว่าอยู่หลังบ้าน เข้ามาบ่ไกลครับ บ่กี่ร้อยเมตรครับผม บรรยากาศกำลังดีครับผมมื้อนี้ โอเคครับ ไปต่อครับผม มื้อนี้ขับรถเลาะออกมาเรื่อยๆครับผม ลัดเลาะออกมาตรงนี้นะครับ อ่า มันเป็นทางที่อ้อมด้านหลังหมู่บ้านได้นะครับ ออกไปตรงนี้ไม่น้อยเดียวครับผม ตรงต้นบักพร้าวที่เห็นนั่นก็คือถนน ถนนหลัก ถนนลาดยางแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นทางอ้อมหมู่บ้าน พอดี มาเจอ มาเจอของดีอยู่มุมนี้ครับ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี จอบไปเบิ่งมันแม่นหยังน้ออยู่ทางในนั่นน้อ นี่แหละครับผม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ เอาจั่งใดดีเนาะบัดนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยครับผม เผื่อมีคนมาเนาะครับ โอ้ย แม่นช้างหรือแม่นหยังน้อเนาะ เดี๋ยวตามเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เอ้ย เห็นเจ้าของเพิ่นลงมาแล้วบัดนี้ ไป ทะ พาท่านผู้ชมมาชมช้างใหญ่สองตัวมื้อนี้ โอ้ย บ่ได้มาจักเทื่อ นี่ครับ มาพ้อของจริง มาพ้อของจริงครับมื้อนี้ พ้อช้างใหญ่สองตัวอยู่ในป่านี่ครับ ปื้ย พู้นน่ะ
แล้วผมเตาถ่าน
สวัสดีครับ
ครับ
คุณพี่สมบัติ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับครับ
คุณพี่สมบัตินะครับ เอาอันเป็นจังใดจังค่อยอันเลิกแสดงหนังมาเผาถ่านก่อนเนี่ยครับ
มัน ไม่ไหวแล้วครับผมแสดงหนังเฒ่าแล้ว
นี่นะครับบ่แม่นสมบัติเมธานีนะครับเนี่ย สมบัติมีช้างสองตัว โอ้โหมื้อนี้พาเลาะชม
ครับอันนี้ปิดแล้วครับผม
อันนี้ปิดแล้วครับ
ครับครับปิด
ใส่ละประตูมันบ่นี่
นี่ครับผม
โอ้นี่ประตูเนาะ
ปิดแล้วครับผม
ปิดแล้วแล้วหน้าต่างมันอยู่ทางไหนครับ
นี่แปลวมันแปลวมันแปลว
โอ้
ตัวนี้
โถโถโถ ปิดปิดนี่ปิดได้จากมือแล้วครับ
ปิดเมื่อวานนี่ครับผม
ปิดมือวานนี่เราบ่นี่จากมือเขาเปิดได้ครับ
อีกสามสี่มื้ออยู่แล้ว
โอ้สามสี่มือเป็นเจ็ดมือพอดีครับ อันนั้นโจกหยังครับนั่น
อันนี้ผม
โอ้แย่โอ้แย่แย่แย่โอ้เตาเตานึ่งนี่ได้จากกระสอบครับ
อันนี้ได้หกสิบกว่าครับผม
โอ้โห อันไหนอันพุ่นหรืออันนี้
อันนี้ครับ
อันนี้หกสิบกว่ากระสอบครับ โอ้โหเตาพุ่นเด้ป่ะนี่
มันใช้งานหลายเดือนหลายเดือนแล้วครับผมถ้ามันไม่ไหม้ก็เจ็ดสิบแปดสอบ
โอ้
ผมเผาเที่ยแรก
เผาเทแรกเกือบแปดสิบสอบเนาะ
ครับผม
แล้วเราเตานั่นเด้ครับ เตานั่นปั้นทีหลังแม่นบ่
ตอนนั้นปั้นที่หลัง
ปั้นทีหลังได้สี่สิบกระสอบ
ครับตอนนั้นอิฐมอนครับผม
โอ้ อันนี้อิฐหยังสั่นอิฐพม่า
ตัวนี้ขุดเอาครับขี้ดินล้วนๆปั้น
โอ้ แบบใดดีกว่ากันครับ
แบบพวกเราครับผมมันหนักลงทุนที่เราผม
โอ้อันนั้นมาตรฐาน
ครับ
ที่ใส่ได้โดนกว่าหรือจังไดครับ
ครับผมใส่แบบบ่พังอย่างเทีย
ว้าว
ครับผม
ว้าสุดยอด
ครับหมูนี่พังเนี่ยเขาต้องข้างนอกเรื่อยนะครับผม
โอเค โอ้ยเดี๋ยวสิมาตามต่อเรื่อยๆ เดี๋ยวมื้อใดเอา มื้อใดเอาไม้ลงเตาอีกไหมรอบนึงเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกรอบนึง
เสียงครับผมนี่
โอ้ นี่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 มองเพิ่นยำเนาะครับ
ครับ
มองเพิ่นยำเตรียมปั้นเตา
ดินทรายเหนียวอย่างเขา
โอ้ ออฟฟิศเพิ่นแหม่พุ่นแหม่ผมบ่ได้เข้ามาจากเที่ยโอ้เข้าทาเข้าทาปุ่นวัตถุดิบกองเอเล่เลยครับ
ครับผมนี่ก็ซื้อเพิ่นดอกครับผม
ซื้อเพิ่นครับผม
ผมตอนนี้
เฮ็ดจังไดเนาะเจ้าของบ่ได้ปลูกเองเนาะ <laughs> อุ้ยไม้เนื้อแข็งล้วนๆเลยครับพี่น้อง ว้าว อาณาจักรโอ้ยเป็นตาอยู่ตัวละเนี่ยโอ้ยมีน้ำประปาพร้อมโอ้บ่ธรรมดาเด้เนี่ยโถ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 โอ้บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามจากเที่ย
มาหากันได้ไหมมาฮอดมา
โอ้ยสิมาเรื่อยๆครับบัดเนี่ยสิมาเรื่อยๆสิพาพี่พาน้องมาชมเรื่อย
อันนี้เศษถ่านนี่ผมสิใช้ขึ้นครับผม
ๆว้า
สิใช้ขึ้นไหมครับผมสัก
น่า
เอาสิใช้ขึ้นไหมมุนๆนะครับผมเอาไป
เอาไปอัดแท่งอีกไหม
เป็นแท่งครับผม
คุณนะ
ฮ็ดเป็นเงินขายเป็นเงินได้ครับผม
นี่ละนี่ละ
นี่คือไอเดียดีครับผม
นี่ละนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้พาพี่พาน้องมาตาม
ครับ ครับผม
ระบบการรีไซเคิล
ครับ ถ้าไม่อยากอัดเองก็ขี้เถ้ามีไอ้ขี้ฝุ่นเล็กๆน้อยๆมันนะครับผมที่เขาฮอนออก
โอ
เพิ่นรับซื้อโลสาม้บาทครับตอนนี้ครับผม
ได้เลยได้เลย
ครับผมเขาจะมีเครื่องใหญ่อัดส่งนอกเลยครับผม
โอเค รอบหน้ามาตามต่อแน่นอนครับผม
ครับผมครับ
อุ้ย ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตย่างเลาะบริเวณก่อนครับผม
ครับผมอ่ะยังครับครับ
โอเค เอาบัดนี้เฮามาฟังขั้นตอนการสร้างเตาลูกนี้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวพี่บัตรเฮาสิเป็นคนอธิบายให้ฟังว่า
ไอ้ตัวนี้เตา
แรกเริ่ม ครับ
เตานี่มันเป็นเตาอิฐมอนนะครับผม ครับขึ้นตรงครับผม
อ่า
อันนี้คือประตูครับทางเข้า
อ่า
ครับผมนี่เขาเอาอิฐเอาเขาเอาอิฐเลี้ยงขึ้นซื้อแล้วน้ำขี้ตมลูกบ่ซื้อครับผมหนามันเนี่ย
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นทางที่ว่าเฮาเอาไม้แหย่เข้าตรงนี้
ครับผมต้มเอานี่
อ่าบัดนี้ถ้าเต็มแล้วล่ะ
ถ้าถ้าเขาเอาไม้ขนใส่เต็มแล้วครับผมเขาก็ปิดเลยเอาเอาก้อนอิฐมันเนี่ยครับผม
อ่าปิด ครับ แล้วก็เอาขี้ดินผสมน้ำ
ผมครับแล้วผสมน้ำให้มันเหนียวเหนียวเนี่ยเขามาลูบไปซื้อครับผมครับ
อ่า การจุดล่ะครับบัดนี้
ครับอันนี้ครับผม ทั้งนี้ทั้งไฟจุดครับผม
ทางนี้ทางจุดไฟครับ
ครับเขาหาทางทิศลมนะครับ ผมการตั้งเตาตามหลักผมนี้ตั้งมาตั้งทีครับผมมันค่อยดี ครับผมครับหันมันหันมันหันทางทิศลมเห็นลมเป่า
อ๋อ อ่า
ได้ครับผมทำรักที่เลยดีกับเขามีไฟใส่พัดลมดีครับผมมันจะได้ติดไว้ครับผม
โอเค จุดยากบ่ครับเนี่ย ติดเนี่ย
บ่ยากครับผมบ่ยากบ่ยาก
บ่ยากเนาะ บัดนี้พอติดแล้วโอ้ยอันนี้มา
สองชั่วโมงติดแล้วแมนสองชั่วโมงติดเลยครับผม
อันนี้เหลียวเบิ่งมาคือ
อันนี้เปลวมันครับผมนี่เด้อเปลวเปลวนี่ผมปิดไว้แล้วครับผม
โอ้ย อ่า เห็ดละโงก <laughs>
อันนี้หูครับผม อันนี้เปลวบ้ามันทั้งเถิงผมมีอีกเลยครับผม
อ๋อมีแปลวบ้าแปลวดีอีกไหมครับ
ครับเขาเอิ้นเปลวบ้าครับผมเวลามันติดดีๆแล้วเขาก็ปิดซะ
เออ
ครับผมบอลครับผม
บัดนี้พอ
นี่จะมีกับมีเปลวบ้าอีกทางนึงครับผม
โอ้ย มาหลายแปลวเถอะเนาะบัดเนี่ย
ทั้งนี้ครับผม
สิจำได้บ่เนาะบัดเนี่ย
มันจะได้ปิดไว้ครับผม มันจะมีเปลวบ้าเขาซอยมึงนี่ครับผมปิดไว้ครับ
โอ้อ๋อ ซอยคล้ายๆว่าซอยอากาศเนาะ
ครับครับผมอันนี้
ในการจุดตอนแรก
ครับผมอันนี้เปลวล่างมันนี่อีกอันนึงครับผมนี่แหละ
จุด สมมุติเราจุดแล้วเนี่ย
ครับ
มันติดง่ายบ่แล้วบัดนี้มื้อใดเราจั่งค่อยสิปิดแปลวพวกนี้ได้ครับ
มีจุดประมาณห้ามือครับผม
โอ้ ห้ามื้อ
ครับผมสามสี่มือห้ามือครับผมนั่นคือกันครับผม
อืมเพราะว่า เพราะว่า จำนวนไม้มันหลายเนาะ
ครับอันนั้นคือกันประมาณห้ามือคือกันห้าหกมือคือกัน
ขนาดเตามันใหญ่ อ่า
งานอันนี้ประมาณละสามสี่มือห้ามือแล้วสี่มือห้ามือ
สามสี่มื้อห้ามื้อ เออ บัดนี้ก็พอติดแล้วเราทำการปิด
แมน
ปิดแล้วก็รอประมาณ
คันคันมันติดแล้วนี่ มันติดแล้วปั๊บเขาก็เปิดไว้อย่างที่แล้วคำรู้ว่าเบิ้งเขาเบิ้งเปลวไฟน้ำครับผม
อืม
เปลวไฟสวงสีใสๆสวงสีฟ้าๆขึ้นเขาปิดเลยครับผม ปิดเตาเลย คือว่าปิดให้มันดับ
อ่า บัดนี้พอปิด
ครับผม
พอปิดดับเสร็จแล้วเราต้องรอจักมื้อเราจั่งสิทำการเก็บถ่านได้ครับ
ประมาณสี่ห้ามื้อครับผมเขาลูบน้ำเรื่อยครับผมอาบน้ำมันเรื่อยอาบผมให้มันเรื่อยครับผมให้มันเย็นไว้
สี่ถึงห้าวัน อ๋ออาบน้ำไปเรื่อย เพื่อเพื่อให้มันเย็นไวๆ
ครับผมนั่นแหละครับผมโอเค
โอเค เข้าใจประมาณนี้
ครับผม
อ่า จบไปหนึ่งเตาครับผมอันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ก็สี่สิบ
ครับผม
สี่สิบกระสอบเนาะ
ครับผม
โอ้โห ไปคำนวณเอาเองครับ สี่สิบกระสอบเป็นเงินเท่าไหร่เนาะครับผม
อันนี้ไม่อัด
อ่าตัวนี้อัดไม้ได้
นี่ก็ ครับผม
โอ้ ผมย่างได้แม่นบ่เนี่ย
ครับ
<laughs>
มันเป็นหยังขึ้นได้เลยครับผม
โอ้ บ่กล้าขึ้นดอกครับ อันนี้อัดไม้ได้ประมาณ
อืม
หกเจ็ด ตันเนาะ เตานี่เนาะ
ครับผม
บัดนี้ถ้าได้ถ่านนี่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เจ็ดสิบแปด
กระสอบ
ครับผมเจ็ดสิบแปดสิบกระสอบครับผม
โอ้โห ไปคูณเอาครับเจ็ดสิบแปดสิบกระสอบ
ครับไปคุ้นเอาครับผม
ไปคูณเอาครับผม
ครับผมนั่นแหละ
โอ้อันนี้ระยะการจุดสองเตานี่ เตาใดเร็วกว่ากัน
เตานั่นเลี้ยวก็ครับผม
เตานั่นเร็วกว่าเนาะครับ
เตาอิฐหอนเตานั่นมันซ่าเนี่ย
อ่าเตานั่นเร็วกว่า
ผมส่วนมากผมจะใส่ไม้ใหญ่มันเป็นเตาใหญ่ครับผม
อ๋อ
เตาสามเมตรเนี่ยครับ
ใหญ่นี่ขออนุญาตครับใหญ่นี่ขนาดใดถือว่าใหญ่สุดของที่นี่ สำนั่น เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะสามสิบสี่สิบเซนโอ้นี่ยังน้อยเนาะ
อันนี้ยังน้อยครับผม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  ครับยังน้อยครับผมคอน้ทำนี่
โอ วะว่าตาเอาลงไหวแม่นบ่ครับ
ว่าเอาลงไหลคอให้มันหมาดแน่ไหม
โอ้โห นี่เด้อครับ
อันนี้ใหม่เพื่อครับผมเนี่ย
โอ้โหปาด
ขนาดนี้ก็ใหม่คอยให้มันแห้ง
ขนาดนี้ก็ไม่ครับ
แม่นแม่นครับผมวางไว้นั่นใหม่เบิดแล้วนั่น
ท่านผู้ชมปาดถั่ว โอ้
รถนั่น
เอาลงยังไงล่ะครับเนี่ยผู้เดียวนี่
ก็ใส่รถลากเอาครับผมใส่รถลากค่อยเข็นไปค่อยยก้ค่อยดั้มไปฮอดมันไปดั้มรถ
โอ ปูนอุปกรณ์เพิ่นเนาะครับ
แม่น
ปาดแล้วเบิ่งล้อรถกับไม้บ่สมดุลกันอย่างน้อยครับ <laughs>
ไอ้
โอ้โห
งานบ้านเฮาครับผม
อืม
ข้างหน้าไม่ผมเอาใส่เลยเด้อนี่
นี่สะเดาแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับมันไม่กระเดาไม่แต้
จำเปลือกได้ครับ
ครับ
โอ้โห สวยงามสวยงามโอ้ยบ่ต้องไปใส่เลยนี่ปักหลักแล้วอยู่เนี่ยครับ
ครับผมก็วางซะละ
โอ้มีอาชีพอยู่บ้านเฮาแค่นี้ก็
แม่น
พอใจแล้วครับผม
ครับ
หาอยู่หากินในบ้านเฮานี่ครับอยู่ใกล้บ้านใกล้ซอง
แม่น แม่นว่าหาจะไปไปนอกไป
บ่หาจะไปนอกไปนาคือเพิ่นดอกครับผมอยู่นี่ก็รวยได้ครับผม
แม่นครับเขาหูจะกินหูจะเก็บหูจะใช้
แม่นฮู้จะกินฮู้จะเก็บฮู้จะใช้
เอาเขา แม่นเขาขยันพร้อมครับผม
โอเคครับผม
แม่นครับ
แล้วก็มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สมบัติบ่แม่นเมธานีเด้ครับ <laughs> ก็สิลาพี่ลาน้องไปพร้อมกับ อ่าเขาเอิ้นนี่อย่างดีล่ะ พี่ช้างสองตัวนะครับผมโอ้โหอลังการ
นี่นะครับผมเตาอบครับผม
เตาอบครับผม
บ้านโคกมนครับผม
บ้านโคกมนครับผม
บ้านเราเองนะครับ
อยู่พิกัดเดียวกันกับคนบ้านๆหนุ่ย channel ครับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผมพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วสวัสดีคร
ครับ คัรับผมครับ
บ บ๊ายบาย